กราบสวัสดี พี่น้อง คนรักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้M นกเขาใหญ่ได้เอานกใหม่มาฝึกนะครับ เข้าพะเนียดครั้งแรก เริ่มคันแล้ว เห็นนกป่าคันแล้วนะครับ นกป่าจะเกาะสายไฟอยู่ตรงเนี้ยครับไอ้ ต้นยางนาบางนะครับส่วนนกต่อนี่ครับ อยู่ต้นยางนาต้นเล็กเนี่ยครับ เห็นไม้ ซาวสั้นๆเนี่ยครับ ตอนนี้นกต่อกำลังดึงอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น อ่างสามครับ จะมีอ่างสามอ่างสี่มั่งครับ นกต่อคูแล้วครับ นี่ครับสถานที่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ วันนี้ ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ ก็เลยเอาน้องนกออกมาซ้อม นกต่อกำลังดึงครับ นกป่าตอนแรกบินลงมา ที่ต้นแล้วนะครับ นี่มันบินขึ้นไปเกาะสายไฟแล้ว นกมันไม่ค่อยคึกนะครับ จะดูว่านกป่า จะดึงเข้าทำสำเร็จไหม เข้าไปในครั้งแรกครับคราวนี้ก็โอเคแล้วครับ ตอนนี้นกป่าเงียบครับ เริ่มมีโต้แล้ว ถ้าภาพสั่นต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาตั้ง กลัวมาต่อแล้วนกต่อจะไม่ขันนะครับ เป็นเพิ่งจะเข้าไปในครั้งแรก นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น โรงเรียนนะครับ อันนี้จะเป็นสภาพโรงเรียน อันนี้เป็นสนาม ฟุตบอล อันนี้ครูเวรเดินตรวจเวรอยู่นะ สภาพหมาย ต้นไม้เยอะนะครับ นกป่าอยู่ เกาะสายไฟอยู่ปลายยอด ต้นยางนานะครับ ไม่ลงนะครับ แต่ไม่ลงก็ดีครับ รอนกให้นกต่อขัน ได้กล้าขันได้กล้าเนี่ยครับ มันเป็นครั้งแรก ต่อครั้งแรกไอ้ตัวนี้